สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูจุ๋มนะคะ ก็มาแนะนำการต่อผมแบบเทปกาวอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ทำผมสีเข้มหรือว่าสีต่างๆนะคะ อยากต่อด้านในนะคะ ให้เป็นผมมีสีแฟชั่นแบบของครูจุ๋มนะคะ เห็นไหมคะ คือต้องใช้ผมแบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้ผมแบบนี้เลยนะคะทำไมต้องเป็นผมสีอ่อน เพราะเราต่อด้านในยังไงเราก็ต้องทำผมสีอ่อนถูกไหมคะ เป็นสีแฟชั่นนะคะ ทีนี้ทำผมสีอ่อนไปใส่สีที่เราต้องการ อย่างเช่นสีฟ้าน้ำเงินเขียวชมพูแดงใด ๆ ก็ตามนะคะ ต้องใช้ผมแบบนี้นะคะ ซ่อนไว้ด้านในนะคะ เหมือนของครูจุ๋มนะคะ ก็ใช้ผมสีสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์สว่างเลยนะคะทำให้ทำสีออกมาดูโดดเด่นนะคะ การที่ต่อไว้ด้านในอาจจะใส่แค่ประมาณ ยี่สิบ ชิ้น หรือว่า สิบ กว่าชิ้นนะคะ เทคนิคตรงนี้นะคะ ก็คือช่างจะเป็นคนที่ดีไซน์นะคะเนาะยังไงถ้าสนใจนะคะ ก็ทักมาที่ร้านครูจุ๋มอะคาเดมี่นะคะ บางคนทำสีดำนะคะ ผมสีดำใส่แบบ ombre นะคะ ก็คือเป็นแบบโคนโคนดำปลายสว่างนะคะ ก็คือช่างจะดีไซน์ให้นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็ทักมานะคะ